สวัสดีครับวันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมจะมาบอกเคล็ดลับการดูเหรียญเจริญพรบนคนสู้ชีวิตของหลวงปู่บุญมา โชติธัมโม จังหวัดปราจีนบุรีนะครับผมวัดเขาแก้วทองครับผม อันนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับผม ก็ดู ผมก็จะบอกเคล็ดลับเหรียญรุ่นนี้สร้างประมาณ199เหรียญนะครับผม นี่ครับ จะตอกโค้ดตอก number ตอก นี่ครับเนี่ยชัดเจนครับผม ด้านหน้าจะเป็นเหรียญ ตอกโค้ดนี่ครับเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ความโดยรวมของเหรียญก็ดูความโดยรวมครับนี่ครับ ผมก็จะให้ดูนะครับผมนี่ครับ เราก็จะดูความคมของเหรียญครับผม ลองดูความคมนะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะที่ผมดูนะครับผมเหรียญลงยาเนี่ยครับ นี่ผมก็ทำมาให้พี่เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามาใหม่แล้วก็กำลังศึกษานะครับ เราก็ร่วมศึกษาไปด้วยกันครับผมนี่ครับ จุดตายจุดตำหนิเดี๋ยววันนี้ผมจะบอกให้นะครับของเหรียญเนื้อเงินนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เราก็ดูความโดยรวมของเหรียญครับผมเหรียญรุ่นนี้ก็จะเขียนว่า เจริญพรบน ครับผมหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมอายุ82นะครับผมเราก็ดูความโดยรวมของเหรียญ ดูความ คลาสสิกของเหรียญครับผมแล้วเราก็ดูเนื้อครับผม อย่างแรกเราดูลงยาให้เป็นแล้วก็ ตัวหนังสือนะครับผมตัวหนังสือนะครับ เราดูตัวหนังสือ ให้คมครับผมเราก็ดูครับผมเพราะ เหรียญรุ่นใหม่สมัยนี้ ดูกันที่ขอบตัดครับผม เพราะทำใกล้ได้ใกล้เคียงมากครับเดี๋ยวนี้ครับนี่ครับ เห็นไหมครับพี่ดูดีๆนะครับนะครับ เราดูครับผมครับทุกเหรียญต้องเหมือนกันครับผมพี่ เพื่อนที่มีอยู่ในมือเหรียญตอนนี้ก็หยิบขึ้นมาดูได้นะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับผม เคล็ดลับกันครับผม ผมก็จะบอกจุดตายให้วันนี้ผมมีจุดตายให้นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดตายนะครับผมนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เหรียญรุ่นนี้มีจุดตายนะครับผม เรามีจุดตายของเหรียญอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ พี่เพื่อนดูดีๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เราจะให้ ขยับไฟหน่อย จะได้เห็นฟอยรอยฟันดีๆเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับรอยฟัน เห็นไหมครับ จุดจ่ายตังค์ครับผมนี่ครับ จะเป็นรอยฟันใช่ไหมครับ นี่อีกที่นะครับเนี่ยรอยฟัน เห็นไหมครับ ทุกเหรียญต้องมีนะครับนี่ครับจะเป็นรอยฟันตรงนี้ครับผมนะครับ จุดตายของเหรียญนี้นะครับผมเราก็ดูครับผมความโดยรวมของเหรียญครับผม พี่เห็นไหมครับนี่ครับ จะเป็นแท่งคล้ายๆคู่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ เหรียญเนื้อเงินลงยาสีแดงนะครับผมนี่ครับจุดตายครับผมนะครับ พี่เพื่อนที่มีอยู่ก็ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับนี่รอยฟันเห็นไหมครับ เพื่อนๆที่จะศึกษาอยู่แล้วก็ตอนนี้ที่มีอยู่แล้วแล้วก็ท่านที่รู้อยู่แล้วก็ หยิบขึ้นมาดูกันได้นะครับผมนี่ครับจุดตายครับผมนี่ครับขอบฟันครับผม ผมก็ มาบอกเคล็ดลับให้ได้ เท่าที่ผมบอกได้นะครับผมเพราะว่า เหรียญหน้างานจริงๆเราก็ดูความโดยรวมของเหรียญนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทุกมุมนะครับผมความสวยของเหรียญนะครับผมเนี่ย ต้องลงยาแบบนี้นะครับผมลงยาแดงๆอย่างนี้นะครับเป็นเกล็ดๆนี้ครับ อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับนี่ครับ เหรียญรุ่นนี้ก็จะต่อโค้ดเหมือนเดิมนะครับไม่มีพิเศษตรงไหนมากมายครับผมมีโค้ดใบไม้ โค้ดศาลาแล้วก็ number เลขนะครับผมแล้วก็ดูรวมอนุมานเขียนที่พัดเขาแก้วทองครับผม ตำบลเขา ไม้แก้วครับผมจังหวัดกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีครับผม เนี่ย เราก็ดูความโดยรวมของเหรียญเหมือนเดิมนะครับผม เราก็ดูความโดยรวมของเหรียญนะครับผมนี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ หน้าตาต้องคมหลวงปู่ต้องคมความคมเราต้องมีครับผม แล้วผมจะให้ดูจุดตายอีกรอบนะครับผม ที่พี่เพื่อนได้รู้นะครับผมว่าจะได้ร่วมศึกษาไปกันนะครับผมนี่ครับ ผมจะให้ดูนะครับจุดตายนะครับผม จุดจ่ายตังค์ครับพี่จุดจ่ายตังค์ครับผมแล้วเราจะได้รู้ว่าเหรียญนี้เราต้องดูตรงไหน นี่นะครับ อันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันจะได้ ทำคลิปทำมีการเผยแผ่บารมีหลวงปู่แล้วก็เคล็ดลับการดูเหรียญนะครับผมเนี่ย พี่ดูดีๆนะครับผมผมจะให้ดูอีกรอบนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ 1 2ครับผมนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ ฟันแรกนี่ฟัน2 1 2 1 2 1 2นี่ครับจุดจ่ายตังค์นะครับผมพี่ๆเพื่อนๆดีครับดูดีๆนะครับผมนี่ครับ จะเป็นรอยฟันใหญ่เลยนะครับผมจะดูดีๆนะครับผมนี่ครับจุดจ่ายตังค์ครับพี่ๆเพื่อนๆที่ซื้อเหรียญเปล่ามาหรืออะไรก็ดูความโดยรวมนะครับผมแล้วก็ เอาขึ้นมาดูได้นะครับผมจะเนี่ยครับ นี่ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็แชร์หน้าเพจได้นะครับผมอนุญาตนะครับผมไม่ต้องกลัวครับ เพื่อเผยแพร่บารมีแล้วก็เหรียญหลวงปู่ด้วยนะครับ นี่ครับ ซูมแล้วภาพมันจะแตกไปหน่อย นี่ครับนี่ชัดแล้วเนี่ย ความโดยรวมพี่ก็ดูโดยรวมความของเหรียญนะครับผม เหรียญก็จะวิ่งวิ่งตามกระแสแผ่เข้ารัศมีครับผมเนี่ยแผ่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  เราก็ดูความโดยรวมของเหรียญได้นะครับ เราจะได้ ไม่เนี่ยครับผมเราจะได้ ร่วมศึกษาพี่ร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับผมเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะ และเป็นเหรียญนิยมด้วยตอนนี้เป็นนิยมหน่อยครับผมเพราะว่าเราเป็นลงยาท็อปอยู่แล้วครับเป็นลงยาท็อปอยู่แล้วสีแดง ทุกหลวงพ่อทุก เกจิครูบาอาจารย์ทุกเหรียญนะครับผมสีแดงจะเป็นเหรียญที่ท็อปหน่อย เพราะลงยาที่สวยที่สุดแล้วที่ผมดูนะแล้วก็ สวยทุกเหรียญนะพี่ลงยานะแต่ถามว่าคำว่าคลาสสิกของเหรียญต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วธรรมชาติ ของคนไทยเราจะถูกจะแพงกระแพงก็ไว้ครับผมนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปมาให้ใหม่ผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่สมาชิกและเพื่อนๆที่กำลังติดตามผมอยู่ ผิดพลาดประการใดคำพูดคำจาอะไรก็ติเตียนไง มาได้นะครับผมจะได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกครับผมจะได้เรียนรู้ด้วยครับผมว่าการคำพูดคำจาอะไรก็คือบอกกันได้นะครับผม วันนี้ผมก็ฝากทิ้งท้ายก็ ขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อน นี่ครับ ส่งท้ายให้นะครับนี่ครับ พลิกหลัง ขอบคุณนะครับ